สวัสดีค่ะ วันนี้น้องปันปันอยู่สวนสละอาทิตย์นะครับแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับนี่น้องปันปันพามาดูสัตว์นะครับ เดี๋ยวป้อนให้อาหารแพะนะ โอ้ แพะกินอาหารหรือแพะกินมือเนี่ย แววตาแพะ
ว่า
ให้เลยให้เลย กลัวแพะ มันไม่กัดหรอกมันกินอาหารไม่ใช่กินมือสักหน่อย โอ้ดูลูกแพะตัวนี้ดิ โอ้โห ลูกแพะตัวนี้สวยมากเลยดูดิ ดำขาวนะดิดู แพะมันมีแพนด้าเลยตัวนั้นนะ
อยากให้ลูก
ใกล้ๆนี่ แพะฟันขาวดีนะ อาหารปลา โอ้มีม้าด้วยตรงนี้ปันปันมาดูม้าเร็วจะเอ๋ม้าก่อนเร็วม้ามันทำอะไร โอ้ ม้ามันกินหญ้าอยู่
ทำไมแพะมาอยู่ตรงนี้
แพะอยู่ร่วมกับม้าได้ไง สัตว์กินพืชด้วยกัน
ฮัลโหล
ม้ามันร้องว่าอะไรม้า ม้ามันร้องว่าอะไรปัน นี่มีกระต่ายด้วยเห็นไหมนี่ กระต่าย กระต่ายตาแดงพริบเลย นี่น้องปันปันตามไปเลย ตามไปกันเลย น้องปันปันพาไปดูอะไรต่อ โอ้โหตัวอะไรเนี่ย ตัวใหญ่มากเลยอะปัน คือตัวอะไรนี่ ใช่กิ้งก่ายักษ์อีกัวน่าหรือเปล่า โอ้ ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ กิ้งก่ามันอะไรทำไมมันตัวใหญ่ขนาดนี้อะปัน
คางมันอ้วน
โอ้ แกะกินทั้งวันแน่เลยเนี่ย ระวังหมากัด แกะมันยังไม่มาเลย ตอนนี้มันอยู่ด้านนอกอยู่ยังไม่เข้ากรง Nope. ข้างบนตัวอะไรนู่น นั่นไง
Get over here!
คืออะไร ไปไหนแล้วอ่ะ อีน่ากลัวไหม อีกัวน่าอีน่ากลัว อีน่ากลัว
อยู่ในกรงสัตว์อะ ไปดูดิ ไม่ขยับเลยอะ
ควายอยู่ไหน โอ้เจอควายแล้วตอนนี้ นี่ควาย กระบือนี่ควายนี่เห็นไหม มันไม่ชอบไม่จับนะ เห็นไหม
เขามันใหญ่จังเลย
ระวังนะระวังนะมันชนเอานะ ควายมันขวิดเอาป้าป้าเห็นมันเสียบนี่เนี่ย มันดุอยู่นะ อย่า คนน้องปันปันจะขึ้นรถเมล์ครับตอนนี้โอ้ ใช่รถเมล์หรือรถตู้เนี่ยโอ้โห ปันปันขับเหรอ โอ้ ขับดีๆนะ พอดีตอนนี้ล้อ ชำรุดนะ โอ้ฝั่งโน้นมีอะไรนู่น โอ้ฝั่งโน้นมีอะไรนู่น เห็นไหมนู่นโอ้มีแหล่งน้ำด้วยดู มีบ่อน้ำด้วย ไปกันเลยน้องปันปันตามไปเลย น้องปันปันนำทางเลย โอ้ มันมีอะไรนะตรงนี้นะ ตรงนี้มันมีจุดให้อาหารปลา มีปลาจำนวนมากครับ อาหารปลา โอ้ปัน มาสวนสละอาทิตย์ก็ต้องเจออะไรเนี่ย เจออะไรนี่
ทำไมสวนสละมีขนน่ะ
ก็ใบต้นใบไม้มันไง ใบไม้มันคือขนไง นี่สละอาทิตย์เห็นไหมครับ มีคนสวยครับ ไหนขอดูคนสวยหน่อยดิ คนนี้ใช่คนสวยหรือคนขี้เหร่เนี่ย มุมคนสวยนี่ ไหนให้อาหารปลาเร็ว โอ้ปลากินดีมาก อากาศร้อนๆปลาเห็นอาหารชื่นใจนะครับ โอ้โห ปลากระโดดได้ด้วย ปันโอ้ โอ้ปันจะให้อีกเหรอโอ้ นี่ให้อาหารปลาโอ้ ปลาดีใจมากครับได้อาหารกิน โอ้โหมีรูตรงนี้ด้วยโอ้ ปลาตัวไหนอยู่ตรงนี้ก็ได้กินหมดนะครับ โอ้ พื้นที่ตรงนี้ต่ำมากครับ ชมปลาแบบเห็นจะจะเลย นี่บริเวณลำธารเนาะ
มันอยากจะกินอยู่มันอ้าปาก
มีบ่อน้ำนะครับสวยๆ
ปลามันมารอ
ที่สวนสละอาทิตย์นะครับ ของอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ มีสัตว์เยอะแยะมากมายครับ ที่ยังไม่เห็นครับ โอ้โหปันกลัวอะไรเนี่ยโอ้ ปลาอยู่ในหลุมเนาะ <laughs> ปลาอะไรสีชมพูเนี่ย ปลามันสามารถมองเห็นด้านบนได้ด้วยเหรอโอ้โห
โอ้โห สวยจังเลยให้ปันปัน
โอ้อย่าโยนครับโอ้โห ได้ต่ำๆเร็ว โอ้โหเต็มหมดเลยปลาหนู โอ้โหโยนเลยครับโอ้โห
มันเหมือนอาหารกระต่ายมากกว่า เห็นมัน
เหมือนอะไรนะ
วงกลมอ่ะ
เหมือนอาหารอะไรนะ
เหมือนอาหารกระต่าย
ใช่เหรอ ปลามันกินได้ด้วยเหรอถ้าเป็นอาหารกระต่ายอ่ะ
อุ้ยปลามันจะมากัด
โอ้โหเอาเร็ว
ปลาตายเลย
<laughs> โอ้โห ปลาอะไรเนี่ยนู่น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  นู่นเต็มหมดฝั่งนู้นก็มี โอ้
มีพวกตาย
ปันนั่นช้างเหรอ โอ้โห ระวังนะห่วงช้างนี่เห็นไหม มันคืออะไรนี่ เอา ทำไมช้างอยู่แบบนั้นอ่ะ ช้างมันต้องตัวใหญ่กว่าน้องปันปันสิ แสดงมันเป็นลูกน้อยใช่ไหม
มีตัวเล็กด้วย
โอ้ตัวเล็กกว่านั้นก็มีโห ระวังนะ ระวังช้างตายนะ ปันตัวใหญ่ขนาดนั้นนะ
โอ้เล็กจิ๋วก็มี
โอ้โหเต่าอะไรไม่มีหัวแล้วครับตอน ปันไปไหนต่อปัน
ไปดู
ไปดูสลาแล้วก็ออกฝ่ายโน้นเลยไหม
ไปดู
มีฝ่ายออกอยู่โน้นไปเดินไปฝ่ายโน้นไป ฝ่ายโน้น
โอ้ปันไปไหนต่อเนี่ย ไปดูสละเหรอ โอ้โห พาไปชมสวนบ้างนะครับ ฝั่งนู้นก็มีบ่อด้วยปัน ตรงไปเลย ป้าเห็นอะไรนี่โอ้โหตรงนี้ก็มีที่ให้อาหารปลาด้วย นี่ทางลง ลงไปกันเลย โอ้ปันจะกล้ามาไหมเนี่ย โอ้ตอนนี้ วิ่งมาเลยปุ๊บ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 เลย วิ่งมาเลย โอ้โห ตรงนี้มันคือที่นั่งเหรอปัน ใช่เหรอ
ทำไมนั่งแล้วมันสั่น
ไม่รู้เหมือนกันปันปันไปไหนปันปันจะกลับแล้วเหรอ โอ้จะกลับแล้ว ตรงนี้มีอะไรเนี่ย นี่แพะนี่ปันนี่ แพะล่อหัวมัน แพะล่อหัวมาแล้วนี่ นี่แพะน่ารักจังตอนนี้ลูกแพะ น้องปันปันขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ โอ้โหน้องปันปันทำอะไรเนี่ย ทำอะไร